ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่องตามฮอยเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศการเลี้ยงงัวนะครับ บรรยากาศการเลี้ยงงัวยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวตามข้างถนนนะครับ มื้อนี้ เพราะว่าตามทุ่งนาโดยทั่วไปเพิ่นก็พากันไถนาแล้วนะครับ ไถฮุดไว้ ไถตากหน้าดินไว้เพื่อที่จะทำการหว่านข้าวเป็นลำดับต่อไปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ตามริมถนน ตามข้างถนนข้างทาง ก็รู้สึกว่ามีหญ้าเขียวงามพอสมควรนะครับ มื้อนี้ก็เลยนำบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ นำมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากทุกๆ ท่านผู้ที่มักในการเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงกว่านะครับ เกือบๆ 8 โมงนะครับ ซึ่งงัวสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวนะครับ พันธุ์ผสมนะครับ เป็นงัวพันธุ์ผสม บ่อนเลี้ยงงัวก็บ่ค่อยมีแล้วครับซุมื้อนี้นะครับ ก็อาศัยเลี้ยงตามสวนเอานะครับ เลี้ยงตามสวน เลี้ยงตามข้างถนนนะครับ ช่วงนี้ ต่อไปก็เฮ็ดนาแล้ว ลงไฮ่ลงนาแล้วก็ต้องเกี่ยวหญ้านะครับ ตามคันนามาให้งัวให้ควายคือเก่านะครับ ซึ่งการเลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บนะครับ เป็นเงินเก็บ เป็นธนาคารเคลื่อนที่นะครับ เลี้ยงเพื่อการขยายพันธุ์นะครับ ปีหนึ่งก็ออกลูกเทื่อหนึ่งนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็ท้องนะครับ กำลังท้องนะครับ สองตัวนี้กำลังท้อง ภายในปีนี้นะครับ ปลายปีก็คาดว่าจะได้เพิ่มมาเป็นสี่ตัวนะครับ นี่คือบรรยากาศการเลี้ยงงัวยามมื้อเช้านะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ ก็อาจจะเคยสัมผัสนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ ซึ่งทุกมื้อนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเนาะครับเนาะ ได้รับความนิยม การเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เกษตรกรก็เริ่มกำลังให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนนะครับ เป็นการลงทุนที่ลงทุนครั้งเดียว แต่ว่าเก็บผลผลิตได้แบบยาวนานนะครับ ก็คือการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮานี่แหละครับ ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ไปไฮ่ไปนาก็เอางัวเอาควายไปเลี้ยงนำนะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บรรพบุรุษพา เลี้ยงพาเฮ็ดพาทำมานะครับ ซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ จำนวนโคกระบือหรือว่าจำนวนงัวควายก็กำลังลดน้อยถอยลงนะครับ ลดน้อยถอยลง สำหรับทุกมื้อนี้ก็ งัวนะครับ หรือว่าวัวนะครับ งัวที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็คืองัวบราห์มันนะครับ บราห์มันแดงนะครับ ซึ่งบางท่านก็เลี้ยงเป็นแบบสวยงามนะครับ บางท่านก็เลี้ยงแบบขยายพันธุ์นะครับ เลี้ยงแบบต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำนะครับ นี่ก็นำบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ นี่คือบรรยากาศท่งไร่ท่งนากำลังไถตากหน้าดินนะครับ ตากหน้าดิน การบ่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็บ่ค่อยมี ก็อาศัยเลี้ยงตามข้างถนนหนทางไปล่ะครับ ก็ต้องผูกไว้นำนะครับ เพราะว่าบ่ให้ออกมาถนน เพื่อเป็นการระมัดระวังนะครับ บ่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่สัญจรไปมานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำคลิปมาฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องตามฮอยเกษตรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบบ้านๆ มาฝากพี่ฝากน้องทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ